จำเลขนี้ไว้ให้ดีนะคะ สามสิบสาม ดูช่อง สาม กด สามสิบสาม ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะพี่อาโบเล็กค่ะ
และผมพีอาร์นายเผือกนะจ๊ะ พบกับรายการ พี อาร์ รูปแบบใหม่สั้นกระชับ รู้เรื่อง
ที่จัดเต็มสาระและเรื่องที่คุณไม่ควรพลาดทุกวันจันทร์กับรายการ
พี อาร์ ทรี Talk
ในเผือกคะวันนี้ได้ไปไหนมาบ้างหรือเปล่าคะ
วันนี้ผมคงจะไม่ไปไหนละครับ เพราะว่าต้องรีบกลับบ้านไปดูละครกำไลมาศครับ
โอ้ในเผือกติดละครเหมือนกันนะเนี่ย
ช่วงนี้ต้องติดสิครับ เพราะว่าเนื้อเรื่องนี่กำลังเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับ
โบเล็กก็ติดละครเหมือนกันค่ะต้องติดตามทุกวันจันทร์อังคารเวลา สองทุ่มยี่สิบ ทางช่อง สามสิบสาม เอช ดี และช่อง สาม Original นะจ๊ะห้ามพลาดค่ะช่วงจ้าจ้าสาว พี อาร์ ข่าวแรกวันนี้เพิ่งจบไปสดๆร้อนๆกับงานทีวีสามแฟนคลับอวอร์ด สองพันสิบห้า ที่หนองแขมงานนี้โบเล็กก็ไม่พลาดเก็บภาพบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชมกันด้วยล่ะค่ะจากแรงเชียร์ของแฟนคลับกลายมาเป็นที่สุดของสถานีกับ สิบสอง ประเภทรางวัลทีวีสามแฟนคลับอวอร์ด สองพันสิบห้า ที่ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง สาม จัดงานพิธีมอบรางวัลอย่างเป็นทางการโดยได้รับเกียรติจากผู้ที่ได้รับคะแนนโหวตสูงสุดได้แก่รางวัลนำชายยอดนิยมณเดชน์คุกิมิยะดารานำหญิงยอดนิยมยาย่าอุรัสยาดาวรุ่งชายยอดนิยมมาสุจันยางดีกุลดาวรุ่งหญิงยอดนิยมนิชานัทนิชาพิธีกรชายยอดนิยมสรยุทธสุทัศนจินดาพิธีกรหญิงยอดนิยมชมพู่อารยาซีรีส์ซิทคอมยอดนิยมหลวงตามหาชนรายการข่าวยอดนิยมรายการเมาส์มันบันเทิงรายการเด็กยอดนิยมรายการ English on Tour รายการปกิณกะยอดนิยมรายการสามแซ่บละครยอดนิยมหนึ่งในซวงและเพลงประกอบละครยอดนิยมเพลงที่จริงฉันก็เจ็บภายในงานทีวีสามแฟนคลับอวอร์ด สองพันสิบห้า มีเหล่าแฟนคลับที่ส่งแรงเชียร์ทั้ง สิบสอง ทีม สิบสอง ประเภทรางวัลกว่า สี่ร้อย คนที่มาให้กำลังใจนักแสดงที่ชื่นชอบกันอย่างอบอุ่นพร้อมทั้งยังมีมินิคอนเสิร์ตของหนุ่ม The Voice และมินิ meet and greet สุดสนุกของสองดาราดาวรุ่งยอดนิยมอย่างมาสุและนิชามาต้อนรับแฟนคลับด้วยการเล่นเกมและโชว์ร้องเพลงสุดพิเศษปิดท้ายด้วยช่วง Meet and Greet สุดฟินของสองดารานำชายหญิงยอดนิยมอย่างณเดชน์และยาย่าชวนแฟนคลับเล่นเกมชวนจิ้นอีกทั้งยังชวนแฟนคลับอิ่มบุญกับการประมูลของเพื่อนำรายได้สมทบทุนบริจาคให้กับวัดถ้ำขามในจังหวัดสกลนครก่อนที่จะส่งท้ายด้วยการร้องเพลงให้เหล่าแฟนคลับได้ฟังกันอีกด้วยเรียกได้ว่างานนี้บรรดาแฟนคลับได้สนุกและฟินแถมยังได้อิ่มบุญกันอีกด้วย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ แหมวันนี้มาทำอะไรครับเอย่า
วันนี้นะคะเป็นวันที่พิเศษมากๆค่ะ เพราะว่าวันนี้เรามารับรางวัลนะคะสำหรับเอ่อทีวีสามแฟนคลับโหวตค่ะ
ครับ อ่าทีวีสามอวอร์ดนั่นแหละอ่าก็มาจากแฟนคลับโหวตเหมือนกันนะครับผมก็เป็นอีกปีแล้วแหละนะที่เราได้มีโอกาสมาพบปะพบเจอนะครับผมกับแฟนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเราก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ
เออทีวีสาม Award ใช่ค่ะที่แฟนคลับโหวต ใช่ ใช่ค่ะขอบคุณมากๆค่ะที่ ทุกๆปีที่เรามีกิจกรรมนี้นะคะ เป็นเป็นแบบช่วงเวลาที่สนุกมาก
ครับ
เป็นวันที่หนูกลับบ้านแล้วก็เจ็บแก้มเพราะว่ายิ้มเยอะขำเยอะค่ะก็
<laughs> อ่า
ขอบคุณมากๆค่ะที่ที่ทำให้เราได้มีโอกาสได้ขึ้นมาบนเวทีนี้อีกครั้ง
ใช่ จริงๆก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้มีแค่เราสองคนนะวันนี้เรายังมีนักแสดงอย่างหลายท่านที่ที่ทั้งผู้จัดทั้งนักแสดงทั้งศิลปินทั้งรายการอะไรอีกหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นในช่องสามแล้วก็ถูกโหวตผ่านแฟนคลับช่องสามเนี่ยทุกคนก็เราก็ขอขอบคุณมากๆนะครับผมที่เป็นกำลังแล้วก็คอยสนับสนุนช่องสามตลอดเวลาครับ
ใช่ We love you
บ๊ายบาย เจอกันใหม่ปีหน้าครับสาธุ
เออสาธุ
การ์ตูนยอดฮิตจากค่าย DreamWorks ที่มีชื่อเสียงอันดับหนึ่งของโลก โดยช่อง สาม คัดสรรมาเพื่อเอาใจน้องๆ หนูๆ ให้ชมกันอย่างเต็มอิ่มจุใจ โบเล็กมีภาพบรรยากาศงานแถลงข่าวมาฝากคุณผู้ชมกันด้วยล่ะค่ะ สถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง สาม นำโดยคุณสุรินทร์ กิตยาพงษ์พันธ์ รองกรรมการผู้จัดการและปฏิบัติหน้าที่แทนรักษากรรมการผู้จัดการ บริษัทบางกอกเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด คุณบริสุทธิ์บุรณสำริดผู้จัดการฝ่ายประชาสัมพันธ์ ร่วมกับบริษัท DreamWorks Animation เอส เค จี โดยคุณเอริก เอเลโบเกน รองหัวหน้าฝ่ายโทรทัศน์ระหว่างประเทศ และ DreamWorks Classic คุณจอห์น แองเจิลแมน รองหัวหน้าฝ่ายโทรทัศน์ระหว่างประเทศ และผู้บริหารบริษัท ซี ที เอช จำกัด คุณรัชดาทองใหญ่ ณ อยุธยา รองประธานเจ้าหน้าที่บริหาร สายงานขายโฆษณา นอกจากนี้ยังได้รับเกียรติจากคุณโบแวนด้าสหวงศ์และน้องมาลีพาขวัญสหวงศ์คู่แม่ลูกสุดฮอตเข้าร่วมงานแถลงข่าวในครั้งนี้ จับมือทำสัญญากับบริษัท ซี ที เอช พร้อมจัดงานแถลงข่าวเปิดตัวซีรีส์การ์ตูนแอนิเมชันระดับโลก ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ สำหรับตารางออกอากาศซีรีส์การ์ตูนแอนิเมชันของ DreamWorks จะเริ่มออกอากาศในเดือนมีนาคมนี้ ผ่านทางช่อง สามสิบสาม เอช ดี ในช่วงวันธรรมดา สอง เรื่องได้แก่ King Julius ราชาแสบ แห่งมาดากัสการ์ และเรื่องการผจญภัยของ Puss in Boots ออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบแปดนาฬิกาและในวันหยุดสุดสัปดาห์พบกับเรื่องอภินิหารไวกิ้งพิชิตในตามังกร ทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลา เจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีถึง เจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีเริ่ม หนึ่ง มีนาคมนี้ ช่อง สาม ร่วมกับบริษัท Good Feeling ถือฤกษ์ดีจัดบวงสรวงละครสายลับจับแอป สถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง สาม ร่วมกับบริษัท Good Feeling จำกัด ร่วมจัดงานบวงสรวงละครเรื่องสายลับจับแอป โดยมีผู้จัดละครคุณคิงสมจริง พร้อมด้วยทีมนักแสดงจากละคร อาทิบอยปกรณ์ แพทริเซียกู๊ด อ้วนรังสิต กฤษอมรชัยเลิก ดาริงอาราดา และนักแสดงมากฝีมืออีกมากมาย มาร่วมในงานบวงสรวงในครั้งนี้อีกด้วย โดยละครเรื่องสายลับจับแอป เป็นเรื่องราวที่นำมาจากซีรีส์ชุดสายลับจับแอป โดยนำทั้งสามเรื่องในซีรีส์มารวมให้เป็นเรื่องเดียว จะออกมาเป็นอย่างไรนั้นต้องติดตาม ถ้าโบเล็กทราบวันเวลาออกอากาศเมื่อไรจะรีบนำมาแจ้งให้ทราบทันทีเลยค่ะ
พบกับผมอีกแล้วนะครับกับช่วง Insight กับนายเผือกนะครับ ถ้าพูดถึงธรรมชาติของสัตว์นะครับ ก็จะมีสีสันที่สวยงามแตกต่างกันไปมากมายนะครับผมแต่ถ้าเรานะครับจะเปลี่ยนสีสันของสัตว์เนี่ยคงจะแปลกไม่ใช่น้อยนะครับ หน้าที่ของผมก็เลยไปเผือกมาว่าถ้าเหล่าดาราเนี่ยนะครับเขาอยากจะเปลี่ยนสีสันของสัตว์เนี่ยเขาจะเปลี่ยนสีสันของสัตว์ชนิดใดเปลี่ยนเป็นสีอะไรกันบ้าง อยากรู้ใช่ไหมครับ ไปชมกันเลย
ผมอยากจะเปลี่ยนสิงโตเป็นสีเขียวครับ เพราะว่าอยากให้มันกลมกลืนกับธรรมชาติครับ มันเวลามันไปแอบ ในแบบป่าในอะไรแบบเนี้ย มันจะได้ดูเนียนแล้วก็โดนแบบไปจัดการศัตรูได้ง่ายครับ ล่าเหยื่อของมันมากินได้ง่ายขึ้น จริงๆก็เป็นเจ้าป่าอยู่แล้ว อยากให้เก่งขึ้นกว่าเดิม
ถ้าเปลี่ยนสีของสัตว์ได้หนึ่งชนิดเนี่ยจะเปลี่ยนพิกบูครับพิกบูเป็นสีฟ้าแล้วกัน เพราะว่าสีผิวเนี่ยจะได้แบ๊วๆหน่อย เดี๋ยวมันดุไปครับ
ครับก็ถ้าต้องเปลี่ยนสีสัตว์ชนิดหนึ่งใช่ไหมครับเป็นสีอะไรก็ได้จะเลือกเปลี่ยนจระเข้ให้เป็นสีชมพูครับเพราะว่าปกติเป็นคนกลัวจระเข้ถ้าเกิดจระเข้เป็นสีชมพูเนี่ยมันก็จะน่ารักแล้วก็จะทำให้เราไม่กลัวครับแล้วก็คนอื่นก็คงจะไม่กลัวเห็นมันน่ารักขึ้นครับ
ครับผมอยากเห็นสุนัขทั่วไปอะครับอยากให้มีสีที่มีสีสันปี๊ดป๊าดกว่านี้ครับอยากให้สุนัขเงี้ยก็อยากให้สุนัขแบบมีสีแบบส้มแป๊ดสีแดงแป๊ดแบบธรรมชาติบ้างอะไรเงี้ยครับผมว่ามันก็คงจะน่ารักดีครับแปลกๆ
และก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการที่จัดของรางวัลสุดพิเศษมาฝากแฟนๆอีกเช่นเคยกับช่วง
เพียจัดไป และถ้าใครนะครับอยากได้ของรางวัลสุดพรีเมียมแบบนี้ก็เพียงเข้าไปที่
เว็บไซต์ ไทยทีวีสาม ดอท คอม สแลช กิจกรรมช่องสาม
สำหรับวันนี้นะครับเราสองคนก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ พบกันใหม่เวลาสองทุ่มทุกวันจันทร์ทาง
ไทยทีวีสาม ดอท คอม ค่ะ
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมติดตามชมพวกเรานะคะ
ในรายการเก้งกวางบางชะนี
วาไรตี้ขี้คุยทอล์กโชว์บันเทิง เน้นสาระแนไม่แคร์สาระหนัก
ทุกๆวันพฤหัสศุกร์นะคะ เวลา สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงค่ะ
ทางช่องสาม Original และช่องสาม สามสิบสาม เอช ดี
โอ้โห แม่นเป๊ะ